สวัสดีครับพี่น้องนะครับเช้านี้ครับนะครับ อีกหนึ่งวันหนึ่งคลิปครับผมนะครับ หลังจากที่บ่ได้อัพ คลิป2มื้อเนาะครับสำหรับเกี่ยวกับ การเฮ็ดบ้านเนาะนะครับ เพราะว่า เมื่อวานนี้ช่างเพิ่นก็เคลียร์พื้นนะครับกับเฮ็ดบันไดหน้าบ้านแล้วก็แท่นบันได ขึ้นบ้านอยู่ในบ้านเนาะ นะครับแต่สำหรับมื้อนี้ก็ เทพื้นครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวสั่งซีแพ็คเข้ามานะครับ เดี๋ยวก็พี่น้อง ก็รอนะครับรอรถซีแพ็คมานะครับ เดี๋ยวก็อัปเดตเข้ามื้อนี้นะครับสำหรับมื้อนี้สิน่าสิเป็นการเทพื้นเนาะนะครับ เดี๋ยวรอรถปูนครับพี่น้องครับ มาแล้วครับพี่น้องนะครับ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวหาทางเขาครับพี่น้องนะครับ หาทางเขา แต่ก็เคลียร์หลังคาออกให้เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ อันนี้มือก้อนนี่ซื้อผ้าสแลมมาบังแดดครับพี่น้องนะครับ บังแดดนะครับ
โทรบักเท่ก่อนนะ
เดี๋ยวถอยหลังเขาครับพี่น้องนะครับ
โทม บักเท่อยู่ไสให้มันมากวดอันนี่น้ำเขานี่มา โทรมันมาโทรมันมาคันอยากได้เงินนั่น ลืมบอกมันหมู่บ้านบอกมันเขามาเฮ็ดน้ำมัน พูน เขามาฮอกกระบอก ออกมาพี่จอยบอกมามาเฮ็ดงาน มันหนีเก่าเนาะ นี่เอานั่นลุงนั่นได้หยังนั่นครับ ลุงโตมาเนี่ย
จมแล้ว ทั้งนี้จมแล้วทั้งนี้ดินไหม เริ่มจมแล้ว <laughs> เริ่มจมแล้วเริ่มจมแล้ว
ข้าวที่ มองนี่ลุก
<laughs> เริ่มจมแล้ว บ่แล้วมองนี้มันดินใหม่ดินใหม่อยู่ได้มองนี้
มันถึงไหมนี่โน่น
ตรงเข้ามาเลยบ้านนี่
มันจะได้บ่ล่ะ นี่นะเราตามคิว
แม่นเบียดกว่านี้ก็ได้ถ้าหนังก็จะกิน นี่เพื่อใกล้ชีวิตเลย
เออมันสิเฮ็ดได้
ชีวิตพักนี่แหละ
ก็ใส่กัน
ของมันถึงมาเลย ใกล้ๆแบบนี้เลย
ข้าวเช้าครับพี่น้องนะครับปูนก็มาส่ง พอดีนะครับ อย่าลืมเรากินข้าวกับอ่อมกบครับ อ่อมกบอ่อมกบครับพี่น้อง
บ่แม่นแกงเห็ดเผาะ
หาแม่มันหนัก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปทาง ก็ให้กี
อ้าวสร้างเด่นใส่เกลือโบกแล้วพี่น้อง
เข้มบ่ อยาก อยู่ร้านอันนี้ข่อยเล็กน้อยหลายแม่มึงดำปื้อๆเอาหอดดินสอไปขีด อย่านอดซื้อห้อย ผมไปว่า ตามเลย เอ๊ะ หมาเขาบอก บ้านหมาเขาว่า
เหลือห้องพญาเลิมครับนะครับ อีกเจียวสองครับพี่น้องนะครับ สั่งมาหาคิวครับพี่น้องนะครับแต่ว่ามันน่าสิเกินก็เลยลดลงคิวหนึ่งนะครับ ในบ้านนี่น่าสิ4คิว ข้างนอก กับห้องน้ำเดี๋ยวสั่งใหม่อีกทีหนึ่งครับพี่น้อง นะครับ
PVC หน้าอะไรนี่ครับ หน้าอะไรนี่ 20 บ่แม่นหรอก12ว่า12แล้วหมดหนึ่งนี่ หน้า10บ่ใหญ่ปานนี้
คิวละ1,850ครับพี่น้องนะครับ ราคาปูน <laughs> อันนี้คือหินภูเขานะครับ1,850แต่ถ้าเกิดว่า เป็นหินนั่นน่ะก็สิประมาณ ถูกกว่ากันอีก100ครับ ว่าสิเอาหินนั่นล่ะหินนั่นมันเบิดนะครับ
เพราะเราเนาะหอน กระจกเคลียร์ซอยเอานะสองตัว กระจกเคลียร์ซอยสองตัว เอาแม่เอาแม่
เขาทำอะไรได้วะ
เดี๋ยวสิ จะเอาพ่อเนี่ย
เดี๋ยวรอโอเครอ
เคลียร์ไปเคลียร์อยู่หันผู้นึงเคลียร์อยู่นี่ผู้นึงกระจกสองอัน หอด เอาไปได้หมดเลย หอดนี่พ่อ เอาไปห้องอยู่วะ ห้องนี่นะ
เอาใส่ตัวใต้นี่ครับ
เออเขาไปยังเขาอยู่เลย
เอาเขาไปอีกขึ้นมากับพ่อแล้ว
บ้านมีผู้อยู่ที่ทางเจ้าอันนี้เขาไม่เสียบบ่ได้ ลองเจ้าหนังคือข่อยได้อยู่เลย
<laughs> ส่วนนี้คือส่วนห้องของ พ่อใหญ่เหลิมครับพี่น้องนะครับ
นั่งเดี๋ยวนี่แขนอยู่
บ่น่าบอกก็ป่วยนี่เลย
<laughs> ปูนกระเด็นใส่กำแพงครับพี่น้อง
เอาไปคิดได้นะ
สูง คือมันดำมันสูง
เด้กระจก
เออสีมันท่างามแล้ว ของเล็บมันนะจูบเล็บมันออก
ดอกน้ำน่ะ
เอาอยู่ ที่ไหลไปหุ่นละหากล้วย
รับรองว่าบ่คันบ่คัน
ผู้สาวบ่อาบน้ำบ่อาบน้ำอาบน้ำมันก็สะอาดเนาะพี่น้อง
กูว่า เอากันมาแล้วกูว่าพัฒนาโต
คิดก้นกูอยู่นี่ เป็นครอบครัวแล้วเขายังติดจากคิดก้นวันนั่งหนูเฮียนอยู่
บ่ปัดบ่กวาด
บ่บานดอก หมดบ้านน้อยแล้วมีเฮียนเดียวนี่ล่ะ
เมียเจ้าเบิ่งคลิปอยู่เด่น
ฮะ
เมียเจ้าเบิ่งคลิปเขาก็สิฮู้ได้ว่าเจ้าเว้าพื้น
เขาจะฆ่าเนี่ย
ต้องเบรกกระบาดนี่
ฮู้เบิดเด้ว่าผัวเว้าอีหยังแนวใดบาด
เขาไล่สดนี่ล่ะ
แต่ย่าเรากูเล่นซื่อๆสิว่าตัวเนาะ
ครับพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้เนาะนะครับก็ เทพื้นเทปูนครับพี่น้อง นะครับก็ ฉาบบ่แม่นฉาบดอก สร้างเพิ่นก็เคลียร์นะครับปานาไว้เรียบร้อยนะครับก็คงสิรอปูนแห้งซื่อๆนะครับสร้างก็กลับบ้านนั่นล่ะ <laughs> เพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วนะครับก็มีเทพื้นนะครับเพราะว่าหมู่บ้านนี่เพิ่นเฮ็ด แท่นบันไดนะครับแท่นบันได ข้างในพูนนะครับแท่นบันไดข้างในแท่นบันไดขึ้นกับแท่นบันได หน้าบ้านนี้นะครับ บันไดขึ้นหน้าบ้านนะครับ เมื่อวานนะครับแล้วก็มื้อนี้เทพื้นนะก็เหลือสร้าง กระเบื้องสีขาวมานะครับแต่ว่าสิให้เพิ่นทาสีก่อนนะครับมันจังเตียนี่ นะครับอีกจัก 2-3 มื้อสร้างกระเบื้องสีขาวมานะครับสำหรับมื้อนี้ก็ รอปูนแห้งครับนะครับก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายเพราะว่าสิปูกระเบื้องเนาะนะครับก็คือปาดให้เรียบนะครับปาดให้เรียบให้เสมอ นะครับสำหรับคลิปนี้ครับนะครับความเคลื่อนไหวมื้อนี้เนาะนะครับเทพื้นนะครับก็ถือว่า โล่งอยู่พี่น้องนะครับ <laughs> เหลือแผงนั่นแหละเหลือแผงของน้ำบ่ทันแล้วบ่ทันได้เฮ็ดเนาะนะครับเหลือแผงของน้ำนะครับส่วนตรงนี้ด้านนี้นะครับบ่ว่าสิเป็นในนี้หรือว่าในห้องคุณพ่อนะครับ หรือว่าห้อง อันนี้เทเรียบร้อยไว้แล้วนะครับ ก็สิประมาณนี้แหละนะครับประมาณนี้นะครับ เทพื้นเทหยังเรียบร้อยไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องนะครับ ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะนะครับว่าประมาณนี้มื้อนี้นะครับพอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับอยู่ดีมีแห้งทุกๆท่านทุกๆคนครับพี่น้องนะครับขอบคุณสำหรับ ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจครับนะครับทุกๆคำแนะนำนะครับทุกๆการติดตามพร้อม นะครับทุกๆคำแนะนำเข็มกับฟังอยู่เด้อพี่น้องบ่แม่นบ่ฟังเด้ <laughs> เดี๋ยวจังว่าคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับอยู่ดีมีแห้งดูแลสุขภาพร่างกายดูแลเจ้าของดูแลสังคมช่วยกันครับพี่น้องนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านทุกๆคนอย่าเจ็บอย่าจนครับพี่น้องครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ